Thank you สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการพุทธธรรมนำปัญญาและดิฉันอนุมากเกษตรพืชผลนะคะรายการพุทธธรรมนำปัญญาเป็นรายการที่นําเสนอหลักธรรมคําสอนที่ถูกต้องทางพระพุทธศาสนานะคะเพื่อเกิดให้เกิดปัญญาแล้วก็นําไปสู่การปฏิบัติในการดําเนินชีวิตของเราด้วยปัจจุบันนี้นะท่านผู้ชมจะเห็นค่ะว่าสังคมของเราโลกของเรานะคะกำลังเผชิญหน้ากับหายนะกับวิกฤตการณ์หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติ นะไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำนะความไม่เสมอภาคนะแล้วก็นําไปสู่ความตึงเครียดในสังคมรวมถึงเกิดสงครามด้วยก็ตามหลายประเทศนะพยายามที่จะพัฒนาประเทศตัวเองให้เกิดความเจริญยั่งยืนประเทศไทยเองก็เช่นเดียวกันนะเราก็พยายามที่จะพัฒนาประเทศของเราแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่แตกต่างจากประเทศอื่นๆนั่นก็คือมีปัญหาตามมากับการพัฒนาธรรมะ นะจะเป็นส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหาและก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างแท้จริงอย่างยั่งยืนได้อย่างไรวันนี้นะคะเราได้รับเมตตาอย่างยิ่งค่ะจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมกิติเมธีผู้ช่วยเจ้าวัดวัดราชาธิวาสท่านเจ้าคุณอาจารย์เมตตาเราในวันนี้ค่ะกราบนมัสก,การเจ้าคะ่ะเจริญพรค่ะและตลอทุกทุกท่านนะที่ติดตามสำหรับรับชมด้วยเ <c oughs> จ้าค่ะอยากจะเรียนฐานท่านเจ้าคุณอาจารย์นะคะว่าธรรมะเนี่ย ช่วยในการพัฒนาโลกของเราได้อย่างไรเจ้าคะพระอาจารย์คะเบื้องต้นก็ต้องมองไปที่ว่าเกิดมีธรรมะขึ้นธรรมะนั้นมันมีอยู่ก่อนแล้วคู่กับโลกมาแล้วเ,เรียกว่าโลกกับธรรม,มภาษาบาลีท่านบอกว่าลาโพอลาโพอยัตโซยัตโ,โซจะนินดาประสั่งซาจะสุข,ขังจะลุกข,ข้างมีลาบเสื่มลาบมียดเสื่มเลอยดอนินทาสนเสริญสุขและทุกข์แปดอย่างนี้มัน เป็นสิ่งประจําโลกคู่โลกแล้วมันก็วิปริณามธรรมามันแปรปรวนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่กันอย่างนี้ธรรมะถามว่าแก้ปัญหาได้ไหมพระพุทธเจ้าทรงเห็นปัญหาเห็นปัญหาเรื่องคนต้องแก่ต้องป่วยต้องตายมันเป็นทุกข์สรุปก็คือเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นทรงค้นหาสิ่งที่จะมาแก้ปัญหานี้ได้แต่คนพบแล้ว แล้วก็บอกคนในยุคนั้นแล้วทั่วชมพูทวีปคือประเทศอินเดียเท่าที่มีเวลานะ 45, 45ปีของพระองค์และธรรมนั้นพระองค์ก็ให้ไว้ไม่จำกัดแม้แต่พระสงฆ์ก็ไม่แต่งตั้งว่าใครเป็นหัวหน้าใครเป็นประมุขให้สงฆ์เป็นประมุขเลยแล้วก็วางระเบียบว่า องประมุกนั้นคือสง์นั้นจะต้องปฏิบัติอย่างไรเมื่อประสงค์ปฏิบัติไปตามแนวนั้นประสงค์ก็จะอยู่ยั่งยืนได้เป็นประโยชน์แก่ชาวโลกได้เพราะฉะนั้นธรรมะนี่เป็นเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดที่จะช่วยยับยั้งความวุ่นวายความทุกข์ความเดือดร้อนของคนในโลกจึงจึงกล่าวได้ว่า คนไทยเรานี่โชคดีที่รับพระพุทธศาสนามาและทำให้สังคมไทยยั่งยืนมาถึงปัจจุบันเนี่ยประวัติศาสตร์ชาติไทยนี่ก็คิดว่ายาวกว่าประเทศอื่นหลายประเทศนะเจ้าค่ปะประเทศที่ยาวกว่าเราก็เขามีมาก่อนแต่ก็กระจัดกระจายในบางประเทศที่ใหญ่ๆอยู่ในปัจจุบันเนี่ยแต่สรุปแล้ว สุดท้ายก็าม,ามายอมรับพระพุทธศาสนายอมรับคําสอนของพระพุทธเจ้าอเอามาใช้แก้ปัญหาคนแต่ว่าในทางกลับกันนะฮะท่านชจคุณอาจารย์หลายคนกลับมองว่าเอ๊ะประเทศที่เขาเจริญก้าวหน้าขออนุญาตด้วยความเคารพนะฮะเขาก็ไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาหมดนะฮะก็เป็นต่างศาสนาเราก็มีแล้วแถมท่านมองในทางโลกนะะเราก็เข้าใจกันว่าเขาเหมือนจะเจริญกว่าเราด้วยเทคโนโลยี ด้วยฐานะทางการเงินด้วยกำลังทหารหรือว่ากำลังทางเศรษฐกิจก็ตามแล้วถ้าเป็นเช่นนี้จะสวนทางกับกับหลักพระพุทธศาสนาไม่ใช่ก็คงไม่สวนทางอะไรหรอกเราเราเจริญด้วยความสงบสุขเพราะมนุษย์ี่ต้องการความสงบสุขที่อื่นประเทศอื่นชาติอื่นบมงอื่นดินแดนอื่นก็อาจจะเจริญจริงเจริญหูเจริญตาแต่ว่าความสงบมันไม่ค่อยมี ต้องแข่งขันกันชนิดที่ไม่ต้องมองว่าใครเป็นใครฉันเอาอะไรได้เท่าไหร่ฉันก็เอาเท่านั้นเอาในบ้านเมืองตัวเองไม่ได้ก็ไปไปแย่งชิงผลประโยชน์บนแผ่นดินอื่นประเทศอื่นเมืองอื่นก็มีน uh huh. ะเพราะฉะนั้นเราอยู่เป็นสุขใจเห็นว่าหลังจากที่เราตั้งหลักได้แล้วตั้งรกรุงรัตนโกสินมาแล้วนี่ เราไม่ไปแย่งพื้นดินใครเลยเจ้าค่ะแล้วเราก็ไม่ไปชวนประเทศไหนทะเลาะเลยมีแต่ประเทศอื่นอาจจะมาชวนเราทะเลาะบ้างแต่เราก็มีธรรมะประจําใจก็เลยไม่ไปร่วมทะเลาะกับเขาด้วยทําให้เราอยู่สุขสงบได้แสดงว่าเราแปลความหมายคําว่าพัฒนาคําว่าเจริญแตกต่างกันไหมเจ้าคะพระอาจารย์ทางประเทศอื่นเขาอาจจะ แปลเป็นความหมายเรื่องความมั่งคั่งอย่างอื่นที่เป็นเป็นรุปธรรม嘛น,นะคะแต่เราเหมือนกับจะจะเป็นเชิงนามธรรมาไหมเจ้าค่ะพระจัาเงที่จริงแล้วอย่างนั้นก็ถูกนะคือเขาจะมองเขามองความเจริญก็คือมองการสิ่งสร้างขึ้นมา สร้างตึกสร้างอ,อ,อะไร<า>เทคโนโล,โลยีายานอวกาศไปลอกนู้นไปลอกนี้ได้แต่ว่าเขาสร้างความสุขกายสุขใจให้คนในชาติยังยังไม่ได้พอ,อแต่ของเราเนี่ยเราอยู่อย่างสงบฉุขนี่คือคือ,ค,อคือความความสุขพิเศษมันอยู่ด้วยความสงบนี่เรามาเรื่อยๆที่จริงแล้วเราอยู่ในประเทศไทยเราดูเหมือนว่า เราไม่ค่อยจะเจริญอะไรนะแต่ถ้าเราได้ไปเยี่ยมเยอนประเทศอื่นหลายๆประเทศเราจะภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเรามากเลยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นว่ามมีความสุขมากอย่างนั้นคุณรอนุมาต้องเข้าใจนะคําว่าคนนะแปลว่า <c oughs> <c oughs> มัว่วไม่ใช่มนุษย์นะฮะคนก่อนใช่ไหมเจ้าค่ะคนแปลว่ามั่วเจ้าค่ะ ถ้าถ้าพัฒนาคนก็คือพัฒนาให้คนมั่วไปเรื่อยๆมันไม่ขาดปัญญาส่วนมากขาดปัญญา oh. และปัญญานี้ไม่ใช่ปัญญาที่จะไปลผลิตเทคโนโลยีนั้นเทคโนโลยีนี้ค <Okay. S 2> ่ะเปัญญาในการบริหารตนเป็นสําคัญ uh huh. เราต้องการก็คือความสุขในการบริหารตนดีบริหารตนดีก็คือบริหารกายดีและก็บริหารจิตดีสองอย่างตรงนี้ ทา,ทางอื่นนั้นเขามองไม่เห็นเรื่องความสำคัญของจิตแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าจิตนี่แหละเป็นตัวสำคัญคำพังเพยประชิดโบราณของเราก็จึงบอกไว้ว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตกับใจนี่สิ่งเดียวกันนะแต่เรียกหลายชื่อเรียกว่าจิตบ้างเรียกว่าใจบ้างเรียกว่าวิญญาณบ้างเรียกว่ามานัตบ้างอะไรต่างเหล่านี้ ก็คือตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นเราเราจะเห็นว่าเราพัฒนาจิตใจในพัฒนาตลอดแต่ระยะหลังอาตมาเองก็ค่อนข้างจะห่วงใยอยู่เหมือนกันเพราะว่าคนไทยไหลไปตามกระแสโลกมากขึ้นทำอะไรก็ไม่ได้คิดถึงสภาวะจิตใจเรื่องเด็กเรื่องผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยใกล้ชิดกันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เ mm hmm. มื่อก่อนเนี่ยเด็กกับผู้ใหญ่นี่จะใกล้ชิดกันปู่ย่าตายายก็เหมือนแม่กับของเราก็เหมือนกับ mm hmm. ท่านเป็นเป็นพ่อแม่เรานั่นแหละแต่เดี๋ยวนี้บางคนไม่รู้จักเลยว่าพ่อหมอปู่ย่าตายายเป็นยังไง mm hmm. เพราะพะว่าพ่อแม่ไม่ได้เอาลูกของตัวเองไปพบปู่ย่าตายายน,นี่ก็น่าห่วงอยู่ในการ พัฒนาพระพุทธเจ้าไม่ได้มองเฉพาะจิตใจอย่างเดียววัตถุก็พัฒนาจะพัฒนาอะไรต่างๆอย่างอย่างอย่างการสร้างถนนหนทางเนี่ยก็ตรงยกย่องไว้เป็นตัวอย่างว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่มนุษย์สามสิบสามคนไปทำถนนหนทางเชื่อมเมืองอะ่ะแล้วมีคนอิจฉา เรงบ้างพวกนี้จะเป็นโจรเป็นอะไรก็ไปเพชรทูลฟ้องร้องพระเจ้าแผ่นดินให้ลงโทษจับคนเหล่านี้ไปผูกมัดมือมัดเท้าแล้วก็เอาเสือลำแพนไปวางปิดไว้เป็นแถวเลยสามสิบสามคนแล้วใสช้างไปให้เหยียบใหตายให้หมดนแ,แต่ทาไปทำม,มาคนเหล่านั้นก็คิดว่าเราใครทำอะไรเราก็เราก็ขอแผ่เมตตาให้ก็นะให้มันเหมือนกัน ในที่สุดช้างก็ไม่กล้าเข้าไปเหยียบบังคับยังไงช้างก็ไม่เข้าไปเหยียบก็เลยพระราชาเสด็จมาดูดูก็สงสัยว่าทำไมอะไปลองเปิดดูที่ถามก็ดูหน่อยดีว่ายังไงปรากฏว่าพระราชาทรงทราบว่ามันไม่ใช่เจตนา้ายของเขาเลยเขาทำถนนนี่ก็จิตอาสาเนี่ยก็จิตอาสาทำให้คนสบายเนี่ยก็เลยสั่งปล่อยหมดแล้วก็ มีพระบรมราชองค์การสั่งลงโทษคนที่ไปเพชรทูลว่าเป็นเรื่องส้่งเรื่องขึ้นมาว่าให้เราสั่งให้เอาช่างไปเหยียบเขา mm hmm. ช่างยังรู้คุณคนแล่พวกเธอนี้ไม่รู้คุณคนเลยสัง่งขังคุกคนเหล่านั้นหมดเลย mm hmm. แ,แล้วคนเหล่านั้นก็ทำหน้าที่ของตนไปเป็นจิตอาสาตลอดไปสุดท้าย สิ้นชีวิตไปเา็เาก็ไปเกิดในสวรรค์เกิดในสวรรค์ตอนนั้นสวรรค์ก็ยังยังกระจายกันไปแต่ว่าเขาไปเป็นทีมกันน,นะเพราะทำงานด้วยกันก็เลยไปเกิดในสวรรค์ที่หนึ่งไม่มีชื่อมาก่อนสวรรค์นั้นเลยตั้งชื่อว่าดาวดึงดาวดึงดาวดึงมาจากคำว่าตาวติงสระ มาจากชน33มสิบสคน oh. ดาวดึงแปลว่า3ามสิบสามสวรรค์ชั้นดาวดึงในเริ่มต้นขึ้นจากคน33คนนั้นที่สร้างถนอนหนทางให้คนเดินได้สบายเชื่อเมืองเนี่ยค่เด uh ี huh. ๋ยวนี้การเห็นไม่ว่าการสร้างถนอนหนทางที่ทําเรียบร้อยแล้วก็มันเป็นบุญใหญ่หลวงนะการเดินทางนี่อาตมาภาพเองเนี่เดินทางจากปักใต้มากรุงเทพนี่ ต้องรถไฟถต้องวันทั้งคืนกว่าตอนหลังก็มีกทางรถเยินบ้างก็โอ้ยกว่าจะถึงานาครหรือจากนาครจะถึงกรุงเทพนี่ดีที่ว่าจีวรมันเหลืองเหลืองแดงแดงอยู่แล้วแต่ <c oughs> <ล>หัว,น, <c oughs> หวนี่แดงหมดเลยฝ <c oughs> ุ่นนะคะแสดงว่าความเจริญทางวัตถุเนี่ย เราก็ไม่ได้ปฏิเสธเลยว่าเป็นสิ่งที่ต้องมีการพัฒนาแต่ขอให้มีการควบคู่ไปกับการพัฒนาทางจิตใจอย่างเช่นคนที่มีจิตอาสาไปสร้างความเจริญทางวัตถุคือถนนถอย่างในพุทธการกใช่ไหมคะครานี้ถามพระอาจารย์ต่อนะอย่างปัจจุบันนี้ค่ะเราเองก,ก็เห็นอยู่ว่าเราต้องพยายามพัฒนาทาั้งทางวัตถุนะคะเพราะพ่าเป็นไปตามสถานการณ์โลกแต่ว่าทางจิตใจเราใช้ธรรมะในการพัฒนา ใจิตใจคนได้สักแค่ไหนอย่างไรเพราะบางคนอาจจะพลอยบอกไม่ต้องมีศาสนาก็เป็นคนดีไม่ได้หรืออค่ะเป็นคนดีได้ไม่มีก็ได้คนนับถือศาสนาอื่นก็เป็นคนดีได้อแต่ว่าไม่รู้ว่ามันดีขนาดไหนดีมีเกณฑ์มาตรฐานดีหรือเปล่าแต่ในทางพระพุทธศาสนาเนี่มีเกณฑ์แ่งความดีบางการกระทําทางกายนี่ต้องดี อย่าดีของทางกายก็คือไม่ไปเบียดเบียนชีวิตคนอื่นไม่ไปเบียดเบียนทรัพย์สินคนอื่นไม่ประพฤติผิดประเวณีแย่งผัวแย่งเมียกันอะไรทำนองเนี้ไม่ไปล่วงละเมิดบุคคลที่ต้องห้ามที่ยังไม่ถึงเวลาก็เขาห้ามกันนะเช่นลูกสาวของเราเนี่ยใครจะมาล่วงละเมิดไม่ได้เพราะยังไม่อนุญาตอย่างนี้นั่น,น,นก็คือทางกาย ทางวาจาก็ต้องพูดดีพูดอย่างไรพูดดีพูดคําที่มันเป็นความจริงไม่ต้องพูดกลบเกลื่อนตลบตะแลงหลอกลวงปลิ้นปล้อนพูดคําที่ก่อให้เกิดความรู้รักสามัคคีกันไม่ไม่พูดคําที่ให้เกิดความแตกแยกพูดในสิ่งที่มันเกิดความไพเราะโอ้ไม่ไม่ใช่พูดไป สักคำก็เพื่อนฟังแล้วขนพองสย,ยองกล้าวขยักขยแง <c oughs> หรือพูดแล้วแล้วมันก่อให้เกิดประโยชน์ <c oughs> ไม่ใช่พูดแล้วทำให้มันเกิดโทษทำให้คนอื่นเสียประโยชน์จำ <c oughs> นองเนี่ยเ <c oughs> จ้าค่ะใจก็ทำใจให้ดีใจที่ดีก็คือใจที่ไม่คิดด้วยความโลภละโมบโลภมากอยากได้จัดอิจฉาริษยสยอะไรต่าง คิดอาฆาตมาดร,ร้ายพยาบาทปองร้ายคิดจะฆ่าคิดจะทําลายคนอื่นเขาเจ้าค่ะนะแล้วก็สุดท้ายก็คือใจที่รับรู้ว่าอันนี้มันถูกอันนี้มันผิดตรงตามจารีตประเพณีตามระเบียบสังคมตามความถูกต้องตามที่คนทั้งโลกยอมรับกันว่าดีนั่นะได้อ,อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นตัว เปนชีวัดพูดภาษาสมัยใหม่ก็าเรียกว่าตัวอินดิเคเตอร์ว่าดีหรือไม่ดีเป็นเหมือน KPI เป็น่างนั้นเลยใช่ไหมเจ้าค่ะใช่ใช่ถ้าพูดถึง KPI เชิงเปรียบเทียบในโลกปัจจุบันนะท่านผู้ชมพระจังย์อย่างบางคนบอกว่าหากเราไม่ทําผิดกฎหมายถือว่าเราเป็นคนดีได้ไหมคะหรือว่าจะเหมารวมสักขนาดนั้นก็ไม่แน่นอนคะก็ก็อยู่ที่ว่าคําว่าผิดนั้นมันผิดในคนเห็นหรือว่า ไม่ทําผิดแต่ว่าเพราะคนไม่เห็นถ้าเห็นแล้วมันผิด<อ>น,นี่มันผิดบางครั้งก็ผิดจารีดไม่ไม่ถึงกฎหมายแต่ผิดข้อกําหนดของสังคมของจาของชุมชนนั้นนั้นว่าเออเราตกลงกันนะว่าทําอย่างนี้อย่างนี้นะคะแต่ทําไปทาม,มาบอรับหลังปั๊บก็ทํา กนิ่ที่ใครไม่เห็นก็ถือว่าไม่ผิดก็อย่างนั้นมันไม่ใช่ค่ะหรือทําไปผิดไปแล้วก็ไปดิ้นรนอย่างโน้นอย่างนี้ไปหาคนโน้นคนนี้มาช่วยว่าอย่าย้ยายมันผิดและแเดินๆตำนองอย่างนั้นเจ้าค่ะของพระพุทธเจ้าจึงไม่ต้องใช้ทนายความเจ้าค่ะ,ะไม่ต้องมีอายการไม่ต้องไม่ต้องมีพากษา,า,กาเลยนะฮะให้มาอัตนาโจดยตานังปฏิมังเสตมตตนา อจองเตือนตนด้วยตนเองจองพิพากษาตนเองด้วยตนเองแต่นั่นหมายความว่าก็ต้องก็ต้องมีเกณฑ์ชัดเจนรู้อยู่แก่ใจถึงาถูกต้องใช,ใช่ไหมฮะมันมีเกณฑ์ตั้งอยู่แล้วว่าความอาเกณฑ์แห่งความดีความชั่วของคนมันมีนมอยู่แล้วถ้าฟังอย่างที่พระอาจารย์พูดะนะฮะเกณฑ์แรกที่อยู่ในสังคมโลกของเราในประเทศไทยของเราหนึ่งคือกฎหมายสองต่อมาพระอาจารย์ที่กล่าวถึงก็คือกฎจารีตประเพณีซึ่งอาจจะละเอียดกว่ากว่ากฎหมาย แล้วก็กฎศีลธรรมใช่พระอาจารย์คะถ้าสามประการนี้จะยืนยันความงดงามของคนความดีของคนเนี่ยนะฮะต้องถึงกฎศีลธรรมที่จริงแล้วถ้าถ้าว่าไปแล้วนะต้องตั้งหลักที่กฎศีลธรรมต้องตั้งหลักที่กฎศีลธรรมก่อนเลยใช่ไหมต้องตั้งหลักที่ศีลถ้าตั้งหลักที่ศีลและจารีตอะไรต่างๆกฎหมายแทบจะไม่มีราคาเลยทําไมจึงกล่าวว่า แทบจะไม่มีราคาเลยเจ้จาค่ะก,ก็คิดดูสี่ห้าในข้อหนึ่งนะข้อหนึ่งเจา้าค่ะตั้งใจงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์นี้หมายทั้งสัตว์ทุกชนิดบนโลกใบน,นี้อืม,อมไม่ใช่ฆ่าคนไม่ใช่ฆ่าสัตว์ใหญ่ใช่ไหมครับอาจารย์ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งสัตว์อะไรก็สัตว์อะไรก็ไม่ฆ่าไม่ฆ่าแล้วต้องไม่เบียดเบียนไม่ทําร้ายไม่รังแกอะไรต่างๆด้วยเดี๋ยวบางคนก็ถามว่าเราจะกินอะไรล่ะครับอาจารย์ อันนี้อันนี้หลักการแต่ว่าแต่ว่าหลักการนี้ถ้าสมมุติว่าคนไทยคตอนนี้สมมุติว่าเจ็ดสิบล้านคนแล้วก็ต่างศาสนาสักสิบล้านคนเหลือหกสิบล้านแล้วก็คนที่ค้าสัตว์ทําการประมงสักสิบล้านคนก็ได้ก็เหลือห้าสิบล้านเห้าสิบล้านในรักษาศีลข้อหนึ่ง ค่ะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์ค่ะถามว่าคนสิบล้านนั้นไปนำการประมงได้ไหมเป็นอาชีพของเขาเขาก็ทําไปเขาอาจจะรักษาศีลก็อื่นก็ได้พวะเราชาตินี้ต้องทําอย่างนี้แล้วเราไปรักษาศีลก็สองก็สามก็สี่ก็ได้ค่ะก็ห้าก็ได้นะเขาจําเป็นฆ่าสัตว์เป็นอาชีพใช่แต่ไม่ได้มีอาชีพเป็นมือปืนรับจ้างฆ่าคนไม่ใช่หรือทาร้ายคนอย่างนั้นใช่ค่ะ อย่างข้อที่สองก็ไม่ลักไม่ชอบไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชันยาวไปหมดแหละควอนี้ยากเหมือนกันนครับอาจารย์ยากแต่ต้องทําให้ได้ถ้าจ่า้สังคมเจริญแล้วทุจริตเชิงนโยบายนี่ถือเป็นบาปไหมหมดแหละเพราะเชิงนโยบายก็คือต้องไปเอา,เ,อาเขียนเป็นออกนโยบายไปยึดครองทรัพย์สินของประชาชนมามันก็ผิดเหมือนกันนะค่ะนนทุจริตค่ะคือว่าทุจริตทั้งนั้น Uh huh. ในการข้อสามเนี่ยถ้ารักษาศีลไม่ผิดในกรรมไม่ผิดในกรรมจริงในกามนั้นจะพูดถึงในกามเมสุแปลว่ากามทั้งหลาย uh huh. กามทั้งหลายสิ่งที่เราเห็นแล้วชอบใจก็เป็นการมดัง oh. เราเราไปเห็นเขาขายเสื้อสวยๆเราไม่มีตังค์ไปไปแอบขโมยเสื้อมานี่อย่างเงี้ยมันก็ผิดไปแล้วนาะ oh, oh อ๋อเจ้าค่ะอ่า หรือได้ยินเสียงไพเราะเราไปขโมยซีดีก็ไปก๊อปปี้ก็มาขายอย่างนี้มันก็ผิดนะครับค่ะเป็นต้นนะนะค่ะหรือ่าไปลิ้มชิมรสอาหารร้านนี้แล้วอร่อยแล้วก็ไปไปอีกนะไปอีกทีหลังก็ไม่มีตังก็ไปขโมยไปขโมยของเขาเนี่ยมันก็ผิดนะยิ่งข้อสี่นี่ยิ่งสำคัญมากอน่ะ รักษาศีลก็สี่แล้วไม่พูดเท็จเนี่ย oh. อย่าลืมว่านี่เป็นเรื่องของสากลโลกเขานิยมกัน <Okay. S 2> เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นเวลาเขาไปไประชุมระดับสากลระดับโลกที่ไหน <Okay. S 2> บทสุดท้ายมันก็ต้องลองบันทึกกันเรียว่าทำเป็นแบบสนธิสัญญาหรือแบบทรีตเมนต์อะไรกัน ก็ลงนามกันไว้อาจจะเพียงแค่ M O U อะไรต่างแต่ต้องถือปฏิบัติเมื่อถือปฏิบัติถ้าถ้าถือปฏิบัติอย่างนั้นแล้วมักจะไม่ทำผิดกันจากที่ตกลงกันอย่างในโลกปัจจุบันนี่เขาพยายามพูดกันถึงเรื่องอะไรโลกสีเขียวความยั่งยืนแล้วก็โลกร้อนอะไรต่างๆเนี่ยโลกเดือดไปถึงโลกเดือดแล้วตอนนี้เนี่ย ก็ตลกลงกันแล้วปฏิบัติได้กันหรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ถือว่าคนนั้นระบัดสัตว์ประเทศนั้นตระบัดสัตว์ก็ไม่น่าคบนบะอาจจะมปะีประเทศอื่นลงโทษอะไรทำนองนั้นยิ่งข้อสุดท้ายนี่ร้ายใหญ่เลยนะเรื่องสิ่งมึนเมาให้โทษทุกประการแต่พระพุทธเจ้าตราัสมุสราเมรัยท่านั้นเพราะว่าจะไปตรัสทุกอย่างมันยาวเฟอยเลยเดี๋ยวก็จำกันไม่ได้อีก เพียงแค่สุราเมรยมัชชะปมาทัฐานาเวรมณีแค่นี้ก็ไปไม่ถูกแล้วยอมรับไม่ถูกแล้วเพราะฉะนั้นเอาตรงนั้นเลยว่าอะไรก็ตามที่เข้ากับสุราเมรยเจ้าค่ะก็ก็ต้องเว้นแต่เว้นสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะเห็นว่าเราเราจะมาเซฟอะไรต่างๆเยอะเลยสังคมจะน่าอยู่มากเลยสันติสุขมันก็เกิดขึ้นเจ้าค่ะ ไม่ต้องไปสร้างตึกสิบชั้นหรอไปห้าสิบชั้นร้อยชั้นก็คนอยู่กันสุขสบายเจ้าค่ะแต่ว่าสันติสุขจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคนมีธรรมะใช่ไหมคะระอาจารย์แ,แล้วแล้วก็ถ้าไม่มีศีลไม่มีธรรมเนี่ยนะกฎหมายออกมัเธอขนาดไหนก็ไม่มีคนทําตามคมคุมไม่อยู่เจ้าค่ะแต่การที่คนจะมีศีลมีธรรมเนี่ยนะคะนั่นก็หมายความว่าเรากําลังนึกย้อนนะทนะ่านผู้ชมกําลังนึกย้อนที่ พระอาจารย์เคยเล่าให้ฟังในคราก่อนะว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเวลาจะเทศสอนคนก็ยังต้องดูเลยว่าคนคนนั้นอิ่มหรือยังอยู่ในสถานการณ์หิวหรือเปล่านะฮะถ้าเขายังไม่พร้อมก็จะยังไม่เทศสอนซึ่งในหลักการตรงนั้นนะฮะหลายคนบอกว่าเอามาเปรียบเทียบกับยุคปัจจุบันเนี่ยนะพระอาจารย์จะเข้าข่ายไหมว่าคนยังดิ้นรนคนยังปากขิวท้องไม่อิ่ม แล้วจะเอาธรรมะมาใช้ได้อย่างไรเพราะว่าเขายัางยังขอแค่กินอิ่มไปในแต่ละวันก่อนซึ่งพอพอมีลักษณะปัญหาเช่นนี้ก็เลยวิกตกว่าแล้วธรรมะจะมาตอนไหนได้ครับอาจารย์คะเพราะว่าเ,<อ>เราจนกันอยู่เรามีปัญหา<อ>ย่ธรรมดา,านนคนเนี่ย<ม>เห็นแก่ตัวและพูดอะไรก็เข้าข้างตัวเองอ uh huh. ที่จริงอยู่ได้ถึงจนก็อยู่ได้ถึงจนก็อยู่ได,ได้ในสังคมไทยเรานี่มัน,ม,นมันไม่จนอ,อาหารมันเยอะแยะเลย ไม่มีคําว่าอดตาย<ช>ไม่มีคําว่าอดตายมันไม่ใช่เหมือนประเทศในแถบอเมริกาบางประเทศที่เด็กๆต้องไปนอนท้องกับแมวกับแมวรอรอวันสิ้นลมหายใจและอีแรงจะลงมาจิกกินนะบ้านเราต้องไม่มีอย่างนั้นและก็ไม่ควรจะมีเลยแม้แต่ในอาหารการกินข้าวสารอะไรข้าวเปลือกอะไรต่างๆมันมีเยอะแยะเลยเราส่งไปขายต่างประเทศไม่รู้เท่าไหร่ S <S ยังเหลือเฟือแล้วก็ที่คนบริโภคกันเนี่ยในเมืองหลวงกรุงเทพนี่วันๆนหนึ่งเป็นเศษอาหารไปกี่ตัน <S <S 2> <S 2> ถ้าหากว่าเราบริหารจัดการให้ดีมันก็อาหารเหล่านี้มันยังมีคุณค่าต่อคนอื่นอีกเยอะเลยเรามีปัญหาในเรื่องของการการบริหารจัดการการบริหารจัดการงานการที่คนจะมาบริหารจัดการคนจะมาดูแลคนจะเข้าใจถึงสถานการณ์ แล้วก็คนที่มีน้ําจิตน้ําใจที่จะทําเช่นนั้นร่วมกันคือเราได้ยินข่าวก่อนหน้านี้นะคะพระอาจารย์ท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินเมื่อเร็วๆนี้ที่มีคุณตาผูกคอเสียชีวิตเพื่อที่จะเอาเงินชาปนากิจมาให้คุณยายไปใช้หนี้นอกระบบคือพระอาจารย์อาจจะเคยได้ยินข่าวนี้อยู่บ้างนะก็ได้ยินอยู่อ,อซึ่งหลายคนบอกต้องขนาดนั้นเลยเหรอเราเราต้องแลกด้วยชีวิตเลยเหรอกับการที่จะใช้หนี้นอกระบบ กับการแก้ปัญหาทุนนิยมในเรื่องของการกู้นิยมสินกันเนี่ยค่ะไอ้กรณีอย่างนี้นี่มันก็มีมีมีข้อน่าคิดอยู่เหมือนกันนะะว่าคนอื่นที่เขาเป็นหนี้เป็นนี้มากกว่านั้นแต่เขายังไม่คิดแก้ปัญหาอย่างนั้นก็ยังอยู่ได้ใช่ค่ะใชซึ่งซึ่งเท่าที่ฟังมาที่รัฐบาลประกาศาให,ให้ให้ประนอมนี้กันเนี่ยใช่ค่ะโอ้คนลงทะเบียนอ่าลงทะเบียนประนอมนี้กันเนี่ยค่ะ ก็ก็เยอะเลยคนที่เป็นหนี้กันอยู่แหละอแต่เขาก็ไม่ได้ทําเช่นนั้นจะมีเพียงสักคนนั่นแหละเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้พอถ้ายังไม่ถ้ายังไม่ทําเช่นนั้นก็ขอฝากไว้ว่าอย่าทําเลยทางออกมันมีมแต่ขอให้คิดให้ดีเถอ,อะส่วนคนที่ทําไปแล้วก็ขอให้นักท่านนะปลงใจว่าในที่สุดแล้วมันมันมันอะไรอะ่ะ ท่านผู้นั้นกับอุญยักขโยภาษาพระ,ะแปลว่าอะไรเจ้าคะหมดบุญแล้วออยู่ที่ไหนก็ไม่ได้แล้วค่ะแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะคุณตานะคนอื่นก็เหมือนกันนะ,ะ,ะบางบางทีแม้เราได้ข่าวว่าเป็นแพทย์แต่ว่าต้องเสียชีวิตไปเพราะอย่างนี้มันนา่าเศร้าเราอย่าไปโทษคนอื่นเลยอ,อย่าไปโทษคนอื่นเลยเรื่องอย่างนี้มันมันมันเป็นความสิ้นสุด ของเขาแล้วสิ้นสุดอายุสิ้นหมดบุญก็ไปแล้วขเขาก็ไปทําบุญอุทิศให้ไปขอขท่านเหล่านั้นอย่าไปพบสถานการณ์เช่นนี้อีกเลยเนยะแต่ถ้ามาไปฆ่าตัวตายเนี่ยนี่ไม่ดีจะไปเจอเขาอีกเพราะไปด้วยความมืดอในพบหน้าชาติหน้าในทางพระพุทธศาสนาเราเนี่ยังมั่นใจอัตมาเองก็มั่นใจว่าเรื่องอดีตชาติมี เรื่องอนาคตชาติมี uh huh. เพราะฉะนั้นคนที่ตายแล้วไปเกิดใหม่ถ้าคนเ็ามีบุญวาสนาดีๆดีดีไม uh huh. ่ด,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 ดีได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์พับระลึกชาติได้ด้วยเพราะ <kh á. S 2> ว่าถ้าเขาไม่ไปต้องเที่ยวอยู่ไกลนะค่ะ <Kh á. S 2> ไปไปถือพบน้นพบนี้พบนันพบน้น,น,านยาวเฟื้อยไปเลยแล้วก็ค่อยกลับมาเป็นมนุษย์อีกอันนั้นจะ จะจารยลึกชาติไม่ได้อ,อจ้าค่ะยกเว้นแต่ว่าผู้มาแล้วก็ว่ผู้ที่ได้เคยสร้างสมบารมีมาเจริญฌานเจริญสมาธิอะไรต่างจิตสงบแล้วทำให้เขาจิตใจหนักแน่นจำสิ่งเหล่านั้นได้สแสดงว่าหลักแห่งการพัฒนาอย่างที่พระอาจารย์ได้กล่าวมาเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือพัฒนาในแง่ของจิตใจพัฒนาในเชิง จิตวิญญาณซึ่งก็ตัวเดียวกันนะนะที่พระอาจารย์กล่าวมาไม่ใช่เน้นในเรื่องของความเจริญทางวัตถุสรุปรืสั้นก็คือพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ขึ้นมาอให้หายมั่วใช่ไหมครับพระอาจารย์ให้หายมั่วให้จิตใจสูงขึ้นค่ะนะเราก็จะไปได้แหละค่ะเพราะว่าพระอาจารย์ได้บอกมาก่อนหน้านี้นะท่านผู้ชมก็คือคนแปลว่ามั่วใช่ไหมครพระอาจารย์เหมือนเราคนกาแฟนะ <laughs> <laughs> ไม่รู้ว่าอันไหนกาแฟไหนน้ำตาลอันไหนคอฟฟ่เมตมา,มาคือแยกไม่ออกแล้วค่ะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาคนเพื่อให้เป็นมนุษย์นะคะฉะนั้นวันนี้นะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะฮะได้แง่คิดหลักธรรมจากท่านเจ้าคุณพระธรรมกิติเมตีน้อมนําไปปฏิบัติกันนะเพื่อที่จะใเกิดการพัฒนาตนเองแล้วก นำไปสู่การพัฒนาสังคมพัฒนาประเทศไทยของเรานะรวมถึงสังคมโลกด้วยวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ที่เมตตานะคะนมัสการด้วยความกรารบเจ้าค่ะสาธุค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาติดตามชมรายการพุทธธรรมนำปัญญาได้นะทาง n b t คะ่ะวันนี้ดิฉันอนุมากเกษตรพืชผลลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ